การที่เพิ่มความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของนักศึกษาหลังปริญญาหรือนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักศึกษาที่จะนำไปใช้นะคะทั้งในด้านวิชาชีพในอนาคตและทางด้านวิชาการ ซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยจะสนับสนุนให้นักศึกษาเนี่ย เพิ่มศักยภาพเพิ่มขีดความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษให้ทัดเทียมนะคะแล้วให้ดีถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ดียิ่งกว่า ใครในประชาคมอาเซียนค่ะการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะที่ศูนย์ภาษาต่างประเทศของมหาวิทยาลัยจัดใหม่เนี่ยเป็นระบบที่ยืดหยุ่นมากเลยสำหรับนักศึกษาทุกระดับนะคะถ้านักศึกษามีความรู้ในระดับต้นก็สามารถจะเลือกเรียนคอร์สต่างๆที่สูงขึ้นไปได้แต่ถ้านักศึกษาที่มีความรู้ความสามารถในภาษาอังกฤษดีแล้วต้องการที่จะเพิ่มทักษะเราก็จะมีคอร์สที่มีความแตกต่างกันเนี่ยนะคะให้นักศึกษาได้เลือกนะคะเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับนักศึกษาของทั้งมหาวิทยาลัยมหิดล
การเข้ามาเรียนกับเราที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าเทคนิควิธีการสอนเนี่ยใช้เทคนิควิธีการสอนที่มันเหมาะ appropriate กับเด็กนักศึกษามากที่สุด นั่นหมายความว่าเราหวังโฟกัสไปที่ output ที่เป็นผลลัพธ์ว่าเด็กเข้ามาปั๊บเนี่ยเด็กได้อะไรติดตัวไปมั่ง สิ่งที่เราพยายามจะให้เต็มที่ก็คือในเรื่องของการเพิ่มพูนทักษะความรู้ภาษาอังกฤษที่มันเป็นเชิงวิชาการอย่างแท้จริง แล้วสิ่งที่ ตอบโจทย์ ผู้เรียนมากที่สุดก็คือในเรื่องของ องค์ความรู้ บวกกับตัวทักษะ แล้วก็ยังบวกไปถึงในเรื่องของตัวแนวคิด ที่เด็กจะได้ว่าหลังจากจบคลาสหรือจบคอร์สของเราไปกี่คอร์สก็แล้วแต่เนี่ยการสานต่อยอด ผู้เรียนสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ manage ตัวเองได้ว่าจะมีแนวทางหนทางเนี่ยยังไงบ้าง